วันนี้ iPhone นะครับก็ปล่อยอัปเดตเพื่อแก้บั๊กนะเป็น iOS 14.0.1 นะครับผมเขาบอกว่ามีการแก้ไขข้อบกพร่องสำหรับ iPhone ของคุณนะครับไปดูกันว่าเขาอัปเดตอะไรบ้างนะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มากดตรงนี้นะครับตรงเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ เขาก็จะบอกว่าเขาอัปเดตอะไรบ้างนะ มาตรงนี้นะครับ นะครับเขาก็บอกว่า รายการอัปเดตมีการแก้ไขข้อบกพร่องสำหรับ iPhone ของคุณนะครับเขาบอกว่าเขาแก้ปัญหา ที่อาจทำให้เบราว์เซอร์เริ่มต้นและการตั้งค่าเมลรีเซ็ต หลังจาก เริ่มการทำงาน iPhone ของคุณใหม่นะครับ อีกอันนึงก็เป็นการจัดการปัญหาที่อาจทำให้ไม่สามารถแสดงตัวอย่าง กล้องบน iPhone 7 และ iPhone 7 Plus ได้ ถัดมาก็จะเป็นอาจทำให้ iPhone ของคุณไม่สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่าย Wi-Fi ได้ ต่อมานะครับก็อาจจะทำให้ไม่สามารถส่งเมลได้ โดยใช้ผู้ใช้บริการอีเมลบางรายนะครับผม แล้วก็จัดการปัญหาที่อาจทำให้ไม่สามารถแสดงภาพ ในวิดเจ็ต New ได้นั่นเองนะครับส่วนรายละเอียดอื่นก็ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันเลยดีกว่านะครับ เพราะวัตถุประสงค์หลักของเขาคือเขาต้องการแก้ไขบั๊กต่างๆนั่นเองนะครับที่ปล่อยมาก่อนหน้านี้นะที่เป็น 14.0 ตอนนี้เป็น 14.0.1 ไปอัปเดตกันเลยครับ กดตรงนี้ ดาวน์โหลดและติดตั้ง ใส่รหัสเข้าไปครับ ก็ ตอนนี้ก็ เราก็ใส่รหัสอะไรเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้กำลังดาวน์โหลดนะ แล้วก็จะขึ้นมาครับเรื่องของเงื่อนไขและข้อกำหนดนะ ยอมรับไป นะครับ กดยอมรับเงื่อนไขตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็รอเขา ดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับแล้วก็ติดตั้งอัตโนมัติ
โปรแกรมก็จะเริ่มดาวน์โหลดนะครับ ก็รอมันดาวน์โหลดเสร็จนะดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะทำการ install นะครับผม เริ่มติดตั้งนั่นเองนะครับผม เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับผม อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราลองเข้าไปดูนะครับ ที่การตั้งค่านะว่าระบบอัปเดตแล้วหรือยังเรียบร้อยหรือยังนะครับ กดเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้แล้วก็ไปที่รายการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ตอนนี้เราก็คือ confirm แล้วเป็น 14.0.1 นะครับ ตัวล่าสุด เดี๋ยวเราจะมาลอง สไลด์กันดูนะครับ ว่ามันลื่นไหมนะ มันสะดุดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะลองสไลด์ให้ดู โอเคนะครับ ก็ถือว่าปกติอยู่นะครับ พออัปเดตมาแล้วก็ไหลเลื่อนดีนะครับผม แต่ยังไงถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรนะครับ ก็ลองพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะ เราจะได้มาแชร์กันนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ